คิดไหมคะว่าเด็กตัวน้อยๆจะรังสรรค์ความมหัศจรรย์นี้ขึ้นมาได้
สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าน้องบีบีนะคะ ได้เป็นแชมป์เยาวชนนะคะ ในการประกวดเล่านิทานระดับชาตินะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
แล้วน้องบีบีนะคะ มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะในการเล่านิทานให้เก่งขนาดนี้ค่ะ
หนูก็จะอ่านหนังสือแล้วก็เรียบเรียงเหตุการณ์ แล้วก็นำมาถ่ายทอดให้มีอรรถรสสนุกสนานค่ะ
น้องบีบีอยากจะฝากอะไรเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆทุกคนหน่อยได้ไหมคะ
ก็อยากให้พี่ทุกคนรักการอ่านหนังสือ แล้วก็เคล็ดลับก็คือ เราน่าจะอ่านอยู่ในที่เงียบๆค่ะ
จะเห็นได้ว่าการอ่านคือการพัฒนาตนเอง วันเพ็ญยิ้มหนองเต่า ศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนเทพลีลา รายงาน